เจ๊คะพรุ่งนี้หนูลางานนะคะ
ได้สิ
ขอบคุณค่ะเจ๊
ชมพู่ยังไม่ได้บอกเหตุผลเลยนะว่าลาไปไหน
ไปทำธุระค่ะเจ๊
ธุระอะไรล่ะ ธุระอะไร
จะพาแม่ไปทำธุระค่ะ
ก็แล้วแม่เธอจะไปทำธุระอะไรล่ะ
หนูไม่รู้ค่ะเจ๊ธุระของแม่ไม่ใช่ธุระของหนูหนูแค่พาไป
แค่พรุ่งนี้วันเดียวใช่ไหม
ค่ะเจ๊
เออว่าแต่ไปกับใครบ้างไปกี่โมง
ไปกับแม่สองคนค่ะ ไปแต่เช้าเลยค่ะ
แล้วจะมาทำงานทันอยู่ใช่ไหม
ทันค่ะเจ๊
ไม่ลาเบิ้ลนะ
ไม่ค่ะ
เราจะให้หักเงินหรือจะมาแทนอาทิตย์หน้า
หักเงินไปเลยค่ะเจ๊
หักแน่นะ
ค่ะ
แน่ใจนะ
ค่ะ เจ๊หนูกลับก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมพู่ว่าแต่เธอไม่รู้จริงๆหรอว่าแม่จะไปธุระที่ไหน
ไม่รู้ค่ะ กลับก่อนนะคะเจ๊
สวัสดีค่ะคุณแม่ชมพู่ใช่ไหมคะว่าแต่พรุ่งนี้คุณแม่จะไปทำธุระที่ไหนนะคะ
แม่คิดจะพาหนูไปซื้อของไปเที่ยวเหมือนแม่คนอื่นบ้างไหม
ช่วยแม่ทำงานก่อน เดี๋ยวตอนเย็นเจ๊จ่ายค่าแรงให้แม่พาไป
แม่คะหนูอยากได้กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง
เอาสิลูก เออ
มาเมียวหลบลูกค้าหน่อย
ขอทางหน่อยนะคะแม่ว่าลูกสาวแม่เหมาะกับสีฟ้านะน่ารักดี
แม่คะหนูเอาใบนี้เพิ่มด้วยได้ไหม
ได้สิลูกงั้นเอาสองใบเลยนะทั้งหมดนี้มีแต่ของหนูทั้งนั้นเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
แม่หนูอยากได้กระเป๋าใส่ดินสอ
แม่ไม่มีตังค์
แต่หนูไม่เคยมีเหมือนเพื่อนเลยนะแม่
ไม่มีมันก็เรียนได้ ทุกวันนี้มีเงินซื้อข้าวกินก็บุญแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่หนูเกิดมาแม่ไม่เคยซื้ออะไรให้หนูเลยเสื้อผ้าก็มีแต่ตัวขาดๆที่คนอื่นให้มาวันหยุดก็ต้องมาทำงานช่วยแม่
จะทำยังไงก็เราเกิดมาจนนี่ เดี๋ยวถูกหวยแม่จะซื้อให้
แม่ก็พูดแต่คำนี้แหละทั้งปี เจ๊สวัสดีค่ะ
จ้าซื้ออีหยังก่อนนะ
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
เป็นคนทั้งใดคนบึงกาฬอยู่บ่นี่คือเว้าไทย
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
คือได้มาไก่แถฟังอีสานออกอยู่บ่นี่
ก็พอฟังออกอยู่ค่ะ
ทุกน้องมีอีกบ่นี่
มีสมาละ
คือบ่สั่งมา
แม่นี่เจ้าคือเอานี่มาเติมจังซีนี่นะ
โอ้ก็มันเบิดก็เอาไปเติมแล้วเนาะ
มันแหน่นโพดมันหลายโพดนี่มาไว้จังสีบ่ได้มันบ่ถือกมองใหญ่เลยเด้อนี่ขอยเจเสือดาขอยได้นี่นะ
เอากะเจ๊แล้วบอกให้เอามาเติมลูกค้ามาถามหาหมู่ว่า เออเดี๋ยวสิย่างให้ดอกสบู่นี่มันจะเบิดแล้วต้องเติมสบู่ก่อนนี่
เออ สิไปเติมดอกสบู่นะ
ทำไมคนอีสานชอบตะคอกชอบตะโกนใส่กันไม่มีมารยาทเลย
โอ้ยมื้อนี้ขายดีค่ะขายดีนะสมพู่สมพู่พี่พรมามาเจสิเรียงนะมาเร็วมาเร็ว
เจ๊เอาชาเขียวเย็นเด้อ
เอเอ็ดเย็นเด้อเข้มๆเลย
ฉันทำงานอยู่นี่หูอื้อแน่นอนตะโกนอะไรใส่กันนักหนา
ถามมาเหมียวในเด้อสมพู่มันสิเอาน้ำหยัง
เรียกเราว่ามันได้ยังไงพ่อแม่เรายังไม่เคยเรียกเราว่ามันเลย
ว่ามีเอามายืนหยังอยู่นี่ คือว่าหาไปบอกคนมาสิกินนั่นหยังมายืนอยู่นี่สิได้สิแตกแล้วมูอยู่ติ
เฮ้ยคนอีสานพูดไม่ดีพูดไม่เพราะตะโกนใส่กันไม่มีมารยาทฉันไม่อยู่แล้วที่เนี่ย ไปเธอกลับอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ยบ้านนอกมาก
เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยกับคนนี้แหละพูดก็ไม่เพราะพูดแต่อีสานอะไรก็ไม่รู้
เออนะอย่าคิดมาก เดี๋ยวเย็นนี้พี่ช่วยซักผ้า จะได้ไม่เหนื่อย
เออไปกลับอยากพักสมองแล้วได้ยินแต่ภาษาอีสานปวดหัว
ไปวันนี้เอารถเคี่ยงมารับจอดอยู่นู่น
สเปรย์น้ำแร่ฉีดกับไม่ฉีดต่างกันยังไง การฉีดสเปรย์น้ำแร่จะช่วยให้ผิวหน้าชุ่มชื้นและเครื่องสำอางติดทนนานตลอดทั้งวัน และยังช่วยควบคุมความมันระหว่างวันด้วยนะ จะฉีดก่อนแต่งหน้าหรือหลังแต่งหน้าก็ได้ เอาที่สะดวกเลย ของ Dazzle Me ตัวนี้เขาเป็นสูตรผิวชุ่มชื้นเหมาะกับคนผิวแห้งและแต่งหน้าไม่ติด
ไปเธอลงไปซื้อครีมให้หน่อย
เธอไปซื้อเลยเราไม่รู้
ไปซื้อให้หน่อยขี้เกียจลง
เฮ้ย เอานี้ซองหนึ่งครับผม
49 บาทค่ะ
อ่ะครีม
ไม่ใช่อันนี้
แม่ค้าอันยี่ห้อกันแดด KA อยู่ไหนครับ
เนี่ยกันแดด KA มันมีหลายตัวนะน้องอยากได้ตัวไหน
แฟนผมบอกว่าสีส้มนะ
มันก็สีส้มหมดเลยเนี่ยตัวไหนล่ะ
น่าจะตัวนี้นะสีส้มอ่ะ KA ซองสีส้ม
ไม่ใช่ตัวนี้สีส้มอีกอันนึง
มันมีตั้งหลายตัวเธอลงไปดูเองสิ
ฉันขี้เกียจลงไปเอามาใหม่สีส้มที่เป็นหน้าผู้หญิงน่ะ
อ้าวพ่อหนุ่มยังไม่ถูกอีกเหรอ
ไม่ใช่แบบนี้ครับมันมีหน้าผู้หญิงด้วยนะน่าจะอันนี้แหละหน้าผู้หญิงเหมียวใส่ตัวนี้ไหม
เออตัวนั้นแหละเอามาเร็วๆหน่อยร้อนเนี่ย
ครับครับ
ฮะ รถมะเหมี่ยวพังแล้วทำไมพี่พรต้องซ่อม
พี่เป็นคนขี่ไปค่ะแล้วมันพังพี่ต้องรับผิดชอบ
แล้วพี่พรจะเบิกเท่าไหร่ล่ะคะ ที่เบิกไปมันก็แทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าค่าซ่อมมันเท่าไหร่ถ้าไม่เหลือให้พี่เบิกพี่ขอกู้เจ๊ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวจะรีบหามาคืนให้
เอาอย่างนี้ละกันค่ะ เดี๋ยวเจ๊จัดการให้ แล้วค่าซ่อมมันเท่าไหร่พี่พรค่อยหามาคืนให้เจ๊ทีหลังนะคะ
ได้ค่ะเจ๊ขอบคุณมากนะคะ
จะได้ซ่อมรถฟรีละไม่เสียตังค์สักบาทนะ
ช่วยมาดูรถที่ร้านให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีรถพังอะค่ะ
รถคันไหนมีปัญหาครับ
อ๋อคันสีขาวนี่เลยค่ะ เช็คดูให้หน่อยค่ะว่ามันเป็นอะไร
เฮ้ยเจ๊ครับน้ำมันเครื่องแห้งเลยนี่น่าจะไม่เปลี่ยนมา 4-5 เดือนแล้วนี่
แล้วแบบนี้ค่าซ่อมประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าซ่อมน่าจะหลายพันอยู่นะครับ
มะเหมี่ยว ค่าซ่อมรถน่ะหลายพันอยู่นะ จะจ่ายเองหรือจะให้เจ๊ออกให้ก่อน
ค่าซ่อมรถก็หักกับพี่พรสิคะเพราะว่าพี่พรบอกว่าจะเป็นคนรับผิดชอบ
ช่างเขาบอกว่าเป็นเพราะหนูไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาหลายเดือนค่ะ
เออ มันเป็นอะไรเนี่ยขี่มาก็ติดติดดับดับเป็นก็มาเป็นวันนี้แล้วจะหาเงินที่ไหนซ่อมแล้วเลิกงานจะกลับยังไงเนี่ย
พี่พรคะ ไปซื้อข้าวให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเอากุญแจรถแป๊บนึงนะ
เออพี่พรเดี๋ยวเอารถหนูไปก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอารถพี่ไป
เดี๋ยวเอารถหนูไปนี่แหละค่อยประหยัดน้ำมัน
เออก็ได้ก็ได้
เอาพี่พรรถเป็นอะไรทำไมได้จูงมา
รถดับมะเหมียวอยู่ดีๆก็ดับไม่รู้เป็นอะไร
เมื่อเช้าหนูก็ขี่ดีๆนะพี่พรมันจะดับทำไมปกติหนูก็ขี่มันก็ไม่เป็นอะไร
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไรขี่ไปดีๆมันก็ดับพี่ไม่ได้ทำอะไรนะ
พี่พรขี่พังพี่พรก็ต้องรับผิดชอบซ่อมให้หนูเลยนะ
พี่ไม่มีเงินจะเอาเงินจากที่ไหนรอสิ้นเดือนก่อนได้ไหม
สิ้นเดือนแล้วหนูจะมาทำงานยังไงซ่อมวันนี้เลย
เจ๊นี่ค่ะข้าวเจ๊
อ๋อขอบคุณค่ะพี่พร
เออ เจ๊คะ
คะ
คือว่าอยากเบิกตังไปซ่อมรถให้แม่เหมียวค่ะขี่รถแม่เหมียวพังคิดเงินค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ พี่ชมพู่อันนี้เท่าไหร่คะ
เฮ้ยบอกไม่รู้จักจดจากจำทำงานมากี่ปีแล้วเนี่ยหัดดูซะบ้างราคาสินค้าเนี่ยไม่ใช่มีแต่ถาม เอ้า99 บาทเต็มใส่สมองแกด้วย
ค่ะ ทั้งหมด120ค่ะ
120อะไร อันนี้ก็99อันนี้ก็99อันนี้อีก อันนี้อีกมันจะ120ได้ยังไง
หนูน่าจะกดผิดขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูกดใหม่
แค่นี้กดเครื่องคิดเลขผิดแกกดผิดไปกี่คนแล้ว กดใหม่
สรุปมันเท่าไหร่คะ
มานี่จะกดเองลีลาชักช้าลูกค้ายืนรออยู่เนี่ย
งั้นไม่เอาแล้วนะคะ ทะเลาะกันให้จบก่อนเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เห็นไหมลูกค้าไม่เอาเลยทำงานไม่ได้เรื่อง เจ๊คะเดี๋ยววันนี้เติมของเสร็จช่วงบ่ายทำความสะอาดชั้นนะคะ
เยี่ยมมากเลยจ้ะชมพู่เก่งมาก very good
พี่พีคจะไปไหนน่ะ
จะไปทำความสะอาดชั้น
พี่พีคฝากทำความสะอาดชั้นนี้หน่อยนะ หนูไปเข้าห้องน้ำก่อน
ลูกค้ารับเป็นเคลียร์โน้ต10 ลังใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ได้เดี๋ยวเจ๊จัดการให้ค่ะอ๋อว่าแต่น้ำพริกไปไหนอะเห็นตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่เห็นอีกเลย
เจ๊คะเจ๊หนูว่าจะย้ายพวกรองพื้นไปไว้กับครีมซองอะค่ะ จะได้เป็นระเบียบ
ดีจ้ะชมพู่ทำดีมากทำเลยทำเลยจ้ะ
งั้นย้ายพวกนี้ไปอยู่ด้วยกันดีกว่า มันจะได้ดูน่าซื้อ
น้ำพริก
ค่ะเจ๊
วันนี้หายไปไหนมาทั้งวัน
เออหนู
แล้ววันนี้ได้งานอะไรบ้างทำหรือไม่ทำหรือแอบไปอู้งานที่ไหน
เปล่านะคะเจ๊คือหนูทำ
บอกไว้ก่อนเลยนะ เจ๊จ้างคนมาทำงานไม่ได้จ้างมาเล่น
เราก็ทำงานตลอดไม่เคยนั่งเล่นเลยนะ
ทุกคนมารับเงินเดือนจ้ะ เดี๋ยวเจ๊จะได้ออกไปธุระ
ค่ะเจ๊
ค่ะเจ๊
ต่างออกแล้วเย็นนี้ฉันไปกินชาบูดีกว่าฉันจะไปตัวเปล่าไม่ได้ มาแล้วค่ะเจ๊
โอ้ยชมพู่วางก่อนก็ได้ไหมขนไก่น่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเจ๊ เดี๋ยวรับเงินเดือนเสร็จไปปัดฝุ่นต่อ
อ่ะ เดือนนี้เจให้ชมพู่พิเศษด้วยนะ
จริงเหรอคะเจ๊ขอบคุณนะคะ
อ่ะ อันนี้ของน้ำพริก เจไม่ได้ให้พิเศษนะ ถ้าอยากได้เงินพิเศษก็ต้องขยันทำงานเหมือนชมพู่ เข้าใจไหม
เจ๊คะหนูขอไปปัดฝุ่นต่อก่อนนะคะ เสร็จแล้วจะไปจัดบิ๊กอายลูกค้าจะได้เลือกง่าย
เก่งมากเลยจ้ะชมพู่ เฮ้ย อภิชาติลูกน้องจริง ๆ เลย พี่พร เดี๋ยวเช็ดฝุ่นในชั้นให้หน่อยนะคะ ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ
พี่ทำไม่ได้หรอกเจ๊ พี่แพ้ฝุ่น
ค่ะพี่พรคะพี่พรไปซื้อข้าวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้เจ๊แดดร้อนก็ร้อน ถ้าหน้าพี่เป็นฝ้าขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวหนูสั่งเอาก็ได้ค่ะพี่พรคะวันนี้ของเข้าเยอะมากเลยอะค่ะ พี่พรอยู่ทำโอทีได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกค่ะเจ๊ วันนี้มีนัดกินหมูกระทะกับผู้ชาย
อยู่ช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูกลัวมันเสร็จไม่ทันพรุ่งนี้อะค่ะ
เดี๋ยวผู้ชายก็งอน ผู้ชายสำคัญ
ตอนมาสมัครงานบอกทำได้ทุกอย่าง งานหนักแค่ไหนก็ทำได้ ให้เลิกดึกแค่ไหนก็เลิกได้ จะให้หยุดวันไหนก็ได้หมด พี่พรคนนั้นหายไปไหนแล้วน่าสงสัยจะต้องติดป้ายตามหาแล้วล่ะ หรือถ้าหาไม่เจอจริง ๆ อาจจะต้องติดป้ายรับสมัครพนักงานใหม่
โอเคเจ๊ งั้นวันนี้ทำโอก็ได้ คิดเงินค่ะ
คุณนั่นมันกระเป๋าของพี่คนนั้นไม่ใช่หรอคะ
อย่าเสียงดังสิฉันเก็บได้มันต้องเป็นของฉัน
คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
หยุดนะฉันเป็นคนเก็บได้หยุด
ฉันจะไปแจ้งความฉันจะไปคืนเจ้าของเขานี่ไม่ได้นะ
คุณ
ปล่อย
ยีนี่แสนเข้าเรื่อง
ฮะ กระเป๋าฉันหายตายแล้วกระเป๋าเงินฉันหายไปไหนเนี่ยในนั้นมีเงินอยู่ตั้งเยอะ
คุณพี่คะ
นั่นไงกระเป๋าเงินฉันเธอขโมยกระเป๋าตังค์ฉันเหรอ
เปล่านะคะ หนูเก็บได้หนูกำลังจะเอาไปคืนค่ะ
ไม่เชื่อฉันไม่เชื่อถ้าฉันไม่กลับมาเธอคงเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เมื่อกี้หนูเห็นเขากำลังเก็บใส่กระเป๋า
ฮะ ทำไมคุณพูดอย่างนี้
โอ้โหใช้เซรั่มดรพงษ์ซะด้วยเซรั่มดรพงษ์ 15C มีหน้าล่ะหน้าเธอถึงใสแต่ใจขุ่นมัว เอาไป ดีนะตังค์ฉันอยู่ครบไม่งั้นเป็นเรื่องแน่
คุณ
เสนอหน้าไม่เข้าเรื่องสมหน้า
โอ้โห ของหมดเยอะจัง ทำไมชมพู่ไม่เติมเลย
โอ๊ยวันนี้ของมาเยอะจังไปทำเสร็จไหมเนี่ย
สงสัยชมพู่จะงานเยอะ เดี๋ยวเราเติมให้เอง
เอ้าทำไมติดผิดทุกอันเลยทำไมอันนี้ติดราคา200มันซองละ39นี่
ไหนชมพู่ตัวไหนติดผิด เรานี่แหละเป็นคนติดเอง
มะเหมี่ยวคราวหน้าไม่ต้องมายุ่งของฝั่งเรานะ
ก็เราหวังดี ก็เห็นเธองานเยอะไง
มาช่วยแต่ติดผิดเขาเรียกว่าทวง
ของหมดขนาดนั้น ถ้าฉันไม่มาเติมมันจะมีขายเหรอ
มาเติมแต่มันผิดคนที่โดนด่าก็คือฉันไหมคราวหน้าก็ไม่ต้องมายุ่ง
อุตส่าห์มาช่วย คราวหน้าก็ทำเองแล้วกัน
เดี๋ยว
อะไร
ใครติดผิดก็มาแก้ แก้ให้มันถูกด้วยนะ